สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับขอโทษที่หายไปสองวันนะครับผมพอดี หยุดตรุษจีนไปเที่ยวต่างจังหวัดนิดหน่อยนะครับวันนี้เลยมีมีดพกสวยๆเกรดพรีเมียมมานำเสนอนะครับผม นี่มาพร้อมกล่องบุบโฟมเข้ารูป อย่างดีนะครับดูหรูหราแบบนี้เลยนะครับผม ด้ามและปลอกทำจากไม้มะเกลือนะครับลวดลายสวยงามนะครับผม นี่เปิดแฟลชและเห็นลวดลายเลยนะครับแต่ละเล่มลายสวยทุกเล่มนะครับผม นี่เล่มนี้ก็ลายสวยนะครับสวยหมดทุกเล่มนะครับผมนี่ลวดลาย ชัดเจนนะครับ กล้องมองไม่ค่อยชัดเลยนะครับแต่ลายสวยครับของจริงลายสวยแน่นอนนะครับผม มาดูรายละเอียดมีดกันนะครับเล่มนี้ความยาวตอนอยู่ในปลอกยาวรวมสิบนิ้วนะครับผมปลอกและด้ามทำจากไม้มะเกลือนะครับ ทองเหลืองแท้ทุกจุดนะครับที่เป็นสีทองนะครับตรงปลอกตัวก็ตรงด้ามนะครับยึดหมุดทองเหลืองแท้สองตัวนะครับผม นี่เป็นมีดพกเกรดพรีเมียมนะครับขนาดใหญ่นะครับ ความยาวรวม เก้าจุดห้า นิ้วนะครับใบมีดเหล็กดามัสกัสแท้นะครับลายตีเหล็กตีทบลายดามัสกัสแท้นะครับสวยงามนะครับ ลายลายมีดอยู่ในเนื้อเหล็กนะครับลบไม่ออกแน่นอนนะครับ ปลายแหลมนะครับกึ่งตัดทันโตะสวยงามแน่นอนนะครับใบมีดงาน ซี เอ็น ซี ลวดมีมิตินะครับผมสวยงามนะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ สี่จุดแปด นิ้วนะครับผมยาวรวมทั้งเล่ม เก้าจุดห้า นิ้ว สันหนา สี่ มิลเลยนะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับ แกนกลาง วี จี สิบ นะครับผมเห็นชัดเจนเหล็กตีทบนะครับดามัสกัสแท้แกนกลาง วี จี สิบ ด้ามจับทำจากไม้มะเกลือลายสวยนะครับผมยึด ยึดหมุดทองเหลืองแท้สองตัวนะครับ fitting เป็นทองเหลืองแท้ทุกจุดนะครับผม เดี๋ยวเช็ดก่อนนะครับโดนมือมันก็จะขุ่นๆนะครับผม นี่พอเช็ดแล้วก็จะเงาวิ้งแบบนี้เลยนะครับ สวยแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผม สันหนาสี่มิลนะครับเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang แข็งแรงไม่มีหักกลางคันแน่นอนนะครับ เหล็กดามัสกัสสวยงามนะครับลวดลายสวยงามคมกริบนะครับแข็งแรงนะครับแข็งพอๆกับมีด ดี ทู นะครับผม แต่คุณสมบัติต่างกันนะครับ ลวดลายสวยงามแน่นอนยาวรวมตอนอยู่นอกปลอก เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ อยู่ในปลอกยาวสิบนิ้วปลอกเฉพาะปลอกยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะครับผม สวยงามนะครับผมสวยงามแน่นอน ราคาเบาๆนะครับเล่มนี้เก้าร้อยเจ็ดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วแน่นอนนะครับผมหาซื้อได้เลยนะครับผมรับประกันมาดูความคมกันนะครับ โหคมกริบนะครับเล่มนี้ผมบอกเลยนะครับ ทำคมมาได้ดีมากนะครับผม คมจริงนะครับผมมาพร้อมปลอกอย่างนี้เลยนะครับ แน่นหนาแข็งแรงนะครับเขย่าไม่มีหลุดนะครับผม นี่ ทำมาอย่างดีนะครับงานละเอียดนะครับราคาเบาๆนะครับผม เก้าร้อยเจ็ดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางผมมีของมาแค่ห้าเล่มนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับสวยงามแน่นอนนะครับผมรับประกันนะครับผม คมกริบนะครับปลายแหลมนะครับสวยงาม เห็นชัดๆกันไปเลยนะครับ คมมากๆนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับลูกค้าเก่าโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับไม่ต้อง ทิ้งไม่ต้องแจ้งที่อยู่นะครับผมลูกค้าใหม่ต้องแจ้งที่อยู่นะครับแจ้งแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับครั้งต่อไปไม่ต้องแจ้งแล้วนะครับ เน้นซื้อขายกันยาวๆนะครับราคาเบาๆกำไรหลักสิบนะครับผม ทักไลน์มาได้เลยนะครับส่งรูปสนใจเล่มไหนส่งรูปมาได้เลยนะครับดูย้อนหลังในคลิปได้เลยผมมีของสต็อกไว้หลายเล่มนะครับ ช่วงนี้จะได้ของช้าหน่อยนะครับติดตรุษจีนนะครับหมายถึงของที่ยังยังไม่มานะครับต้องรอก่อนนะครับผม รอหน่อยนะครับพี่ๆทุกท่านครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้แน่นอนนะครับ ขอบคุณที่รอขอบคุณที่อุดหนุนนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ เล่มนี้สวยจริงนะครับผม เก้าย้ำอีกครั้งนะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ค่าส่งเก็บเงินปลายทางก็เจ็ดสิบบาทแล้วนะครับมีดสเปคนี้มีดลายดามัสกัสนะครับ พิมพ์ search หาได้เลยนะครับถูกกว่านี้ไม่มีแล้วแน่นอนนะครับผม มาแบ่งปันราคาเบาๆนะครับ เป็นลูกค้าผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม เล่มไหนดีบอกดีเล่มไหนไม่ดีบอกไม่ดีนะครับคมกริบผมคัดมาทุกเล่มนะครับ คัดสรรมาอย่างดีเลือกมาจากหลายๆร้านนะครับสวยงามแน่นอนนะครับผมผมรับประกันให้ทุกเล่ม สันหนาแข็งแรงนะครับใช้งานหนักได้นะครับผมเป็นมีดพกเกรดพรีเมียม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าโอนลดให้นะครับผมสนใจทักมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ